กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม My Hero Ultra Impact นะครับ หลายๆคนครับสอบถามมาครับว่า ไม่สามารถเล่น Emulator ได้นะครับ พี่ใช้ Emulator ของอะไรเวอร์ชันอะไรนะครับทำไมถึงเล่นได้นะครับ ก็ในวันนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆครับในการลง Emulator ครับ เป็น LD Player นะ เป็นตัว64 บิตนะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ในเครื่องของผมเนี่ย โหลดเวอร์ชันล่าสุดออกมานะครับ แล้วก็เล่นได้ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูลิงก์กันครับว่า ไปดาวน์โหลดที่ไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว APK ด้วยนะครับสำหรับลงเกมนะครับ โอเคละตามไปเลยละกัน ครับอันนี้นะครับก็เป็นลิงก์นะที่เอาไว้โหลด LD Player นะครับ ของผมก็ search ใน Google นั่นแหละว่า LD Player 64 บิตนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับประวัติเวอร์ชัน64 บิตเพื่อดูเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ของผมเนี่ยโหลดเวอร์ชันนี้นะ 4.0.76 นะครับ 64 บิตนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าผมโหลดมาเนี่ยตรงนี้นะ แล้วก็ติดตั้งทั่วไปเลยนะครับ บางคนอาจจะโหลดไม่ได้ก็ โหลดและเล่นไม่ได้เนี่ยก็อาจจะเป็นใช้เวอร์ชัน 4.0.68 ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวไฟล์ APK เนี่ยผมโหลดจากเว็บนี้นะครับ apkpl.com นะครับ ก็โหลดมาครับไฟล์ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ 58.7 เมกนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ เปิดโปรแกรม LD Player ครับ แล้วก็โยนไฟล์ APK เข้าไปครับ แค่นั้นเองครับ ก็เล่นได้แล้วไม่มีปัญหาใดๆ นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าคนไหนติดปัญหาก็ใช้เวอร์ชั่นถอยลงมานะ เป็น 4.0.68 นะครับ 64 บิตก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยใช้อันนี้นะครับ ส่วนการปรับของ LD Player ผมไม่ได้ปรับอะไรพิเศษเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูครับว่าการปรับของ LD Player ของผมเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาเขาก็ปรับให้อย่างนี้เลยนะครับ 1280 x 720 นะครับ CPU 4 core RAM 8 MB ครับ ประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็ Mobile Mode ก็ตามนี้เลยครับ ของผมใช้เป็นแท็บเล็ตนะ จริงๆผมจะปรับเป็น 1920 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเริ่มมาเขาให้เป็นอย่างนี้มาก่อน นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะปรับเป็น 1920 นะครับ ส่วนโมเดลก็ตามนี้เลยครับ Game Setting ก็ตามนี้ฮะ ไม่ได้ไปแก้อะไรเลยนะครับ Audio ก็ตามนี้ทุกอย่างครับ ครับก็ปกตินะครับอันนี้นะครับ ก็โอเคครับก็เพื่อนๆลองโหลด LD Player ตามที่ผมบอกไปใช้แล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับใต้ คลิปวิดีโอนะครับแล้วเพื่อนๆลองไปโหลดมาใช้งานดูนะครับก็คิดว่าน่าจะใช้ได้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับโอเคงั้นสำหรับคลิปวันนี้ครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีจ้าบ๊ายบาย